Channel 9 Tarot Payakon by kru.A ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามค่ะ นิสัยของคนเราแตกต่างกันค่ะ บางคนคิดมากกว่าทำ บางคนทำมากกว่าคิด และบางคนก็คิดแล้วทำเลย ฝ่ามือของคนเราสามารถบอกได้ค่ะว่าเป็นคนแบบไหน เจ้าของมือเป็นคนลักษณะนิสัยอย่างไร เราจะเปรียบเทียบกันระหว่างความกว้างของฝ่ามือเทียบกับความยาวของนิ้ว โดยยึดที่นิ้วกลางนะคะ ความกว้างของฝ่ามือคือการกระทำ และความยาวของนิ้วมือคือความคิด ถ้าใครที่มีความกว้างของนิ้วมือเท่ากับความกว้างของฝ่ามือด้านที่กว้างที่สุดนะคะ ถ้าเท่ากันหมายความว่าคุณเป็นคนที่คิดแล้วทำ คุณคิดมากพอกับที่คุณลงมือกระทำ หลายๆคนที่มีลักษณะแบบนี้จะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จได้ง่ายค่ะ เพราะคุณเป็นคนที่ทำทันที คิดแล้วทำทันที คุณจะประสบความสำเร็จได้ดีมากๆ โดยเฉพาะการทำธุรกิจค่ะ ถ้าคุณทำธุรกิจการค้าการขาย คุณมีไอเดียแปลกๆใหม่ๆ หรือคุณคิดอะไรได้ คุณลงมือทำทันที นั่นหมายความว่าโอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จนั้นมีสูงมาก เพราะคุณคิดแล้วคุณทำทันทีนั่นเองค่ะ สำหรับมือที่มีความกว้างของฝ่ามือ กว้างมากกว่านิ้วมือนะคะ ความยาวของนิ้วมือนะคะ น้อยกว่าความกว้างของฝ่ามือ นั่นหมายความว่าคุณเป็นคนที่ทำมากกว่าคิด คุณเป็นคนชอบทำงานรูทีน ทำงานประจำ ทำงานที่ซ้ำๆเดิมๆ ไม่ต้องที่จะใช้ความคิดหรือความครีเอทีฟ ความสร้างสรรค์ ความแปลกใหม่ หรือการแก้ปัญหาอะไรที่มันยากๆ คุณชอบลงมือทำมากกว่า คุณชอบทำงานที่ใช้แรงมากกว่างานที่ใช้สมองนะคะ คนที่จะประกอบอาชีพที่มีลักษณะมือที่กว้างกว่านิ้ว ฝ่ามือกว้างกว่าความยาวของนิ้วนะคะ ก็จะเป็นประเภทคนที่ทำงานประจำ ทำงานออฟฟิศนะคะ ที่เป็นใช้แรงงานนะคะ มากกว่าเป็นประเภทผู้นำที่ต้องใช้ความคิด หรือฝ่ายที่จะต้องวางแผนนะคะ ดังนั้นคุณจึงไม่เหมาะที่จะทำธุรกิจ คุณเหมาะที่จะทำงานประจำมากกว่าที่จะมาทำงานที่จะต้องใช้ความคิดการแก้ปัญหา หรือการใช้ความครีเอทีฟความคิดสร้างสรรค์ค่ะ สำหรับมือที่มีความยาวของนิ้วยาวกว่าความกว้างของฝ่ามือ นั่นหมายถึงเป็นมือของคนที่ใช้ความคิดมากกว่าที่จะลงมือทำ เหมาะกับคนที่มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ คิดคอนเทนต์ มีความครีเอทีฟ คิดแก้ปัญหาหรือวางแผนนะคะ หรือเป็นคนที่ ไม่ค่อยที่จะต้องมาออกแรงนะคะ แต่ใช้การวางแผนและใช้ความคิด มากกว่า เช่นคนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับการบริหารนะคะ ระดับ หัวหน้าที่จะต้องคิดวางแผนงานมากกว่าที่จะต้องไปออกแรงลงมือทำงานนะคะ เหมาะสำหรับคนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับความ creator นะคะ คิดคอนเทนต์หรือ สร้างประดิษฐ์นะคะ นวัตกรรม หรือเป็นคนที่แก้ปัญหาเฉพาะหน้าเก่งนะคะ เช่นทำงานเป็นพิธีกรนะคะ ทำงานเป็นยูทูบเบอร์หรือเป็นนักออกแบบนักวางแผนนะคะ graphic design คนที่จะต้องใช้ความ create ใช้ความคิด ใช้การวางแผนนะคะ ใช้กลยุทธ์ต่างๆ ในการที่จะ แก้ปัญหาหรือออกแบบนวัตกรรมใหม่ๆ นี่คือลักษณะของมือของคนที่ คิดมากกว่าที่จะลงมือทำหรือว่าใช้สมองมากกว่าที่จะต้องมาออกแรงทำงานค่ะ ตัวอย่างของคนที่มีมือนะคะ ที่มีนิ้วยาวกว่าความกว้างของฝ่ามือก็คือคนคนนี้นะคะ อย่างที่เห็นค่ะอยู่บ่อยๆเลยว่า เขาจะมีนิ้วที่ยาวมากๆ แล้วก็มือจะเล็กๆผอมๆนะคะ นั่นคือความกว้างของฝ่ามือนั้นนะคะ น้อยกว่าความยาวของนิ้วนั่นเองนะคะ อย่างที่เราเห็นตรงนี้ก็จะเห็นได้ว่าคุณคนนี้นะคะ เขาจะเป็นคนที่คิดและพูดเก่ง คิดใช้คำพูด คิดในการออกแบบหรือวางแผนนะคะ บทเรียนหรือ การสอนหรือการพูดการนำเสนออะไรที่มันค่อนข้างที่จะต้องใช้สติและปัญญาและใช้ความคิดสร้างสรรค์แปลกไม่เหมือนใครและมีจุดเด่นนะคะ เขาจึงทำงานด้านนี้ได้เป็นอย่างดีนะคะ มีคนติดตามเยอะนะคะ สิ่งที่เขาพูดล้วนแต่เป็นสิ่งที่น่าสนใจและน่าติดตามนะคะ ดังนั้นมือของเขาจึงเป็นคนที่ ใช้ความคิดมากๆนะคะ มากกว่าการที่จะต้องมาออกแรงทำงานแล้วได้เงิน เขาเป็นคนที่ใช้ความคิดแล้วได้เงินนั่นเองค่ะ ซึ่งคุณคนนี้ที่นำมายกตัวอย่างก็คือครูเงาะรสสุคนนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นนักพูดนักวิจารณ์นะคะ เป็นคนที่สอนในเรื่องของการพัฒนาบุคลิกภาพ ที่เรารู้จักกันดีและเห็นกันบ่อยในทางสื่อโซเชียลหรือว่า หน้าจอทีวีอยู่บ่อยๆนั่นเองค่ะ ฝากกดติดตามให้กำลังใจ Channel 9 Tarot Payakon by kru.A ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้มีกำลังใจจัดทำคอนเทนต์คลิปดีๆ มาฝากทุกคนกันอีกในทุกๆวันค่ะ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน หรือจะคอมเมนต์มาให้กำลังใจกันหรือมาแชร์ประสบการณ์กัน ก็จะขอบพระคุณมากๆค่ะ